สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยแคะแกะเก่ากันให้ลึกถึงแก่นกับบริษัทที่ชื่อว่า Infineon Technologies หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะครับว่าชิปของบริษัทนี้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราแทบจะทุกอย่างเลย วันนี้เรามีเอกสารกองโตอยู่ตรงหน้า ทั้งรายงานประจำปี 2568 รายงานค่าตอบแทน แล้วก็เอกสารสำหรับนักลงทุน เราจะมากลั่นกรองข้อมูลหลายร้อยหน้านี้ เพื่อตอบคำถามใหญ่ข้อเดียวครับ Infineon กำลังเดิมพันอนาคตของตัวเองกับอะไร แล้วเดิมพันครั้งนี้มันจะคุ้มค่าหรือเปล่า
เป็นการตั้งคำถามที่ตรงประเด็นมากเลยค่ะ เพราะถ้าอ่านเผินๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนบริษัทเทคโนโลยีที่อาจจะดูน่าเบื่อหน่อย แต่ถ้าเจาะลึกลงไปในเอกสารพวกนี้นะคะ เราจะเห็นการวางหมากที่แยบยลมาก พวกเขากำลังพยายามวางตำแหน่งตัวเอง ให้เป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 2 อย่างในศตวรรษนี้เลย ไม่ใช่แค่การขายชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ แต่คือการเป็นผู้เปิดทางหรือ enabler ไปสู่อนาคตเลยทีเดียวค่ะ
ก่อนอื่นเลย ถ้าชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์และกด subscribe ช่อง Stocksboy ไปด้วยนะครับ เพราะนี่คือแรงใจสำคัญที่ทำให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ข้อมูลอัดแน่นแบบนี้ต่อไปครับ
ใช่ค่ะ และมันก็ยังช่วยให้เพื่อนๆ คนอื่นได้เห็นคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้มากขึ้นด้วยค่ะ
เปิดรายงานมาหน้าแรก ๆ ก็เจอเลยครับคำสองคำที่โผล่มาแทบทุกย่อหน้า decarbonization กับ digitalization หรือก็คือการลดคาร์บอนกับการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล ดูเหมือนว่านี่จะเป็นดาวเหนือของบริษัทเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และที่น่าสนใจมากคือ เขาไม่ได้มองสองคำนี้แยกกันนะคะ แต่มองว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเติบโตไปพร้อมกัน เหมือนเหรียญสองด้านเลย ด้านหนึ่งคือ decarbonization ชิปของ Infineon เป็นส่วนประกอบสำคัญในทุกอย่างที่เกี่ยวกับพลังงานสะอาด ตั้งแต่แผงโซลาร์เซลล์ กังหันลม ไปจนถึงหัวใจของรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV แล้วก็ระบบจัดการพลังงานใน Data Center ด้วยค่ะ
แล้วอีกด้านที่เป็น digitalization ล่ะครับ มันเชื่อมกับเรื่องลดคาร์บอนได้ยังไง
นี่คือจุดที่กลยุทธ์ของเขาเฉียบคมมากค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ Digitalization คือการสร้างโลกอัจฉริยะ ทั้ง AI Internet of Things หรือ IoT หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เขาเรียกว่า Physical AI
Physical AI
ค่ะ คือ AI ที่อยู่ในวัตถุจับต้องได้ อย่างเช่นหุ่นยนต์ Humanoid ที่จะมาทำงานในโรงงานหรือดูแลผู้สูงอายุ เทคโนโลยีทั้งหมดนี้ต้องการพลังงานในการประมวลผลมหาศาล และนั่นก็หมายถึง
การใช้พลังงานไฟฟ้ามหาศาลตามไปด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือยิ่งโลกดิจิตอลโตเท่าไหร่ ปัญหาเรื่องพลังงานก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้น
ใช่เลยค่ะ Digitization สร้างความต้องการพลังงาน แต่ Decarbonization คือคำตอบว่าจะหาพลังงานนั้นมาจากไหน และจะใช้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ชิปของ Infineon จึงต้องทำสองหน้าที่ คือต้องทั้งฉลาดหรือ Digitization และต้องประหยัดพลังงานสุดๆ หรือ Decarbonization ในเวลาเดียวกัน CEO ที่ชื่อ Jochen Hanebeck ถึงกับเขียนในจดหมายถึงผู้ถือหุ้นเลยนะคะว่า เรากำลังขับเคลื่อนสองสิ่งนี้ไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่น นี่คือการประกาศวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ แล้วถ้าเราจะมองหาจุดที่วิสัยทัศน์สองด้านนี้มันมาบรรจบกันแบบเห็นภาพชัดที่สุด เราต้องไปดูที่ธุรกิจส่วนไหนของเขาครับ
ไม่ต้องไปมองไกลเลยค่ะ ดูที่ตัวเลขรายได้ปี 2568 ก็เจอคำตอบแล้ว
ผมเปิดดูตัวเลขแล้วต้องขยี้ตาเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าบริษัทที่ทำชิปสารพัดอย่าง จะมีรายได้จากกลุ่มธุรกิจยานยนต์ หรือ Automotive ที่เรียกย่อๆว่า ATV อย่างเดียวปาเข้าไปเกือบ 50%ของรายได้ทั้งหมด นี่มันบริษัทชิป หรือบริษัทอะไหล่รถยนต์กันแน่ครับเนี่ย
<laughs> นั่นแหละค่ะ คือสมรภูมิที่เดิมพันทั้งหมดของเขาถูกวางลงไป เพราะรถยนต์ยุคใหม่คือตัวตนที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ Decarbonization ในร่างของ EV และ Digitalization ในร่างของรถยนต์อัจฉริยะ มันคือจุดตัดที่ลงตัวที่สุด และนั่นทำให้ Infineon เป็นผู้เล่นเบอร์หนึ่งของโลก ในตลาด semiconductor สำหรับยานยนต์อย่างไม่มีใครเทียบได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะครับ การที่รายได้ครึ่งหนึ่งมาจากรถยนต์นี่มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอครับ ถ้าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเกิดสะดุดขึ้นมา บริษัทจะไม่แย่เหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือสิ่งที่ทำให้น่าสนใจ พวกเขาได้เดิมพันแค่ว่าคนจะเปลี่ยนไปใช้รถ EV หรือไม่ แต่เดิมพันกับการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่านั้น คือสิ่งที่เรียกว่า Software Defined Vehicle หรือ SDV ค่ะ
SDV มันคืออะไรครับ
ลองนึกภาพรถยนต์แบบเก่านะคะ ที่ทุกฟังก์ชันมีสายไฟ มีกล่องควบคุมของตัวเองแยกกันเป็น 10 10 ชิ้น มันวุ่นวายมาก แล้วก็อัปเกรดอะไรแทบไม่ได้เลย แต่ SDV คือการเปลี่ยนสถาปัตยกรรมทั้งหมด ให้รถยนต์เป็นเหมือนสมาร์ทโฟนบนล้อ
อ๋อ
ที่มีคอมพิวเตอร์กลางทรงพลังควบคุมทุกอย่างผ่านซอฟต์แวร์ ซึ่งชิปไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวเก่งของเขาอย่างตระกูล Aurix ก็ทำหน้าที่เหมือนสมองของรถยนต์ยุคใหม่นี้แหละค่ะ ไม่ว่าคุณจะซื้อรถ EV หรือรถน้ำมัน ถ้ามันเป็นรถอัจฉริยะ มันก็ต้องการสมองที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ อยู่ดี
แปลว่าต่อให้ยอดขาย EV ชะลอตัว แต่ถ้าเทรนด์รถยนต์อัจฉริยะยังไปต่อ พวกเขาก็ยังเติบโตได้ แล้วการที่ล่าสุดเขาไปซื้อธุรกิจ Automotive Ethernet มาจากบริษัท Marvell Technology นี่ก็เพื่อเสริมทัพตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การซื้อกิจการครั้งนี้สำคัญมาก เพราะถ้าชิป Aurix คือสมองของรถยนต์ เทคโนโลยี Ethernet ก็เปรียบเสมือน ระบบประสาทความเร็วสูง ที่เชื่อมต่อสมองเข้ากับอวัยวะทุกส่วน
ระบบประสาท
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพรถยนต์ไร้คนขับที่เซ็นเซอร์รอบคัน ต้องส่งข้อมูลภาพวิดีโอความละเอียดสูง กลับไปให้สมองประมวลผลในเสี้ยววินาที ข้อมูลมันมหาศาลมากค่ะ อีเทอร์เน็ตคือทางด่วนข้อมูลที่ทำให้การสื่อสารนั้นเกิดขึ้นได้ แล้วก็ปลอดภัย การซื้อกิจการนี้คือการบอกว่า ฉันไม่ได้จะขายแค่สมองนะ แต่ฉันจะคุมระบบประสาททั้งหมดของรถยนต์แห่งอนาคตด้วย
โอ้โห ฟังดูเป็นการวางแผนที่รอบคอบมาก แต่การจะสร้างสมองและระบบประสาทที่ล้ำสมัยขนาดนี้ มันคงใช้แค่เทคโนโลยีซิลิคอนแบบเดิมๆ ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และนั่นนำเราไปสู่การเดิมพันครั้งใหญ่อีกขั้นหนึ่งของพวกเขา นั่นคือการลงทุนในวัสดุแห่งอนาคตค่ะ
ผมเห็นในรายงานพูดถึงซิลิคอนคาร์ไบด์หรือ SiC กับแกลเลียมไนไตรด์หรือ GaN บ่อยมาก มันคืออะไรแล้วมันจะมาเปลี่ยนเกมได้ยังไงครับ
นี่คือตัวเปลี่ยนเกมเลยค่ะ ลองนึกภาพที่ชาร์จรถ EV ที่บ้านที่เคยร้อนจนน่ากลัวเวลาใช้งานหนัก
ครับครับนึกออก
ๆ กลับกลายเป็นแค่อุ่นๆ แต่ชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วกว่าเดิม นั่นแหละค่ะ คือผลลัพธ์ของวัสดุอย่างซิกและแกน โดยพื้นฐานแล้ววัสดุเหล่านี้ทนความร้อนได้ดีกว่า และสูญเสียพลังงานน้อยกว่าซิลิคอนแบบเดิมๆ มาก พูดง่ายๆก็คือซิกกับแกนกำลังทำสงครามกับความร้อนที่สูญเปล่า และมันกำลังจะชนะค่ะ
ความร้อนที่สูญเปล่า
ใช่ค่ะ พลังงานไฟฟ้าที่เปลี่ยนไปเป็นความร้อน คือพลังงานที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ในโลกของ EV ที่ทุกหยดของแบตเตอรี่มีค่า หรือใน Data Center AI ที่ค่าไฟคิดเป็นต้นทุนมหาศาล การลดความร้อนที่สูญเปล่าได้แม้เพียงเล็กน้อย ก็หมายถึงประสิทธิภาพและเงินที่ประหยัดได้มหาศาลเลย นี่คือการเดิมพันกับประสิทธิภาพในอนาคตโดยตรง
ซึ่งการเดิมพันกับเทคโนโลยีใหม่ขนาดนี้ก็ต้องตามมาด้วยการลงทุนสร้างโรงงานใหม่ๆ ที่มีมูลค่ามหาศาลด้วยสินะครับ
แน่นอนค่ะ และเป็นการลงทุนที่บ่งบอกทิศทางชัดเจนมาก มี 2 แห่งที่โดดเด่น 1 คือ Smart Power Fab ที่เมืองเดรสเดน เยอรมนี ซึ่งเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับฐานการผลิตในยุโรป หรือที่เรียกกันติดปากว่า Silicon Saxony ส่วนอีกแห่งที่น่าจับตาไม่แพ้กันคือการขยายโรงงานครั้งใหญ่ที่เมืองคูลิม ประเทศมาเลเซีย โดยตั้งเป้าให้ที่นี่เป็นฐานการผลิตชิปไซ SiC ที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยค่ะ
การกระจายโรงงานไปทั้งในยุโรปและเอเชียแบบนี้ มันสะท้อนกลยุทธ์อะไรที่นอกเหนือไปจากการเพิ่มกำลังการผลิตไหมครับ
สะท้อนชัดเจนเลยค่ะ มันคือการสร้างความยืดหยุ่นให้ห่วงโซ่อุปทาน หรือ supply chain resilience หลังจากที่ทั้งโลกได้บทเรียนราคาแพงจากช่วงโรคระบาด แล้วก็ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆ การมีฐานการผลิตที่แข็งแกร่งในหลายภูมิภาค คือการลดความเสี่ยง ไม่ให้ทุกอย่างไปกระจุกตัวอยู่ที่เดียว เป็นการสร้างหลักประกันให้กับอนาคตของบริษัทค่ะ
ทุนระดับนี้มันมีความเสี่ยงสูงมากนะครับ ทั้งเทคโนโลยีใหม่ ทั้งโรงงานมูลค่าหลายพันล้านยูโร แปลว่าผู้บริหารต้องเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์นี้จริง ๆ ซึ่งก็น่าสนใจว่าบริษัทมีวิธีทำให้แน่ใจได้อย่างไรว่า ทุกคนตั้งแต่ CEO ลงไปกำลังพายเรือไปในทิศทางเดียวกัน ผมเดาว่าคำตอบน่าจะซ่อนอยู่ในเรื่องเงินเงินทองทองของผู้บริหารเองใช่ไหมครับ
เดาได้แม่นมากค่ะ นี่คือจุดที่เชื่อมโยงกลยุทธ์ที่สวยหรูบนกระดาษเข้ากับโลกแห่งความเป็นจริง ในรายงานค่าตอบแทนมีรายละเอียดที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ค่ะ ค่าตอบแทนของผู้บริหาร Infineon ไม่ได้มาจากแค่ผลกำไรรายปี แต่ผูกไว้กับเป้าหมายระยะยาวอย่างเหนียวแน่น
เขาผูกมันไว้ยังไงครับ มันซับซ้อนแค่ไหน
หลักๆ จะแบ่งเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกคือโบนัสระยะสั้น หรือ Short Term Incentive STI อันนี้ตรงไปตรงมา คือวัดจากผลประกอบการทางการเงินในปีนั้นๆ แต่ส่วนที่เด็ดที่สุดคือส่วนที่ 2 ค่ะ โบนัสระยะยาว หรือ Long Term Incentive ที่เรียกว่า LTI นี่คือแผนที่กินเวลานานถึง 4 ปีเต็มเลยค่ะ
4 ปีเลยเหรอครับ แล้วเขาใช้อะไรมาวัดผลกันยาวขนาดนั้น
เขาใช้ตัวชี้วัด 3 ตัวหลักๆ ที่น่าสนใจมากค่ะ 1 คือผลตอบแทนผู้ถือหุ้นหรือ TSR แต่ไม่ได้ดูแค่ราคาหุ้นของตัวเองนะคะ เขาเอาไปเทียบกับบริษัทคู่แข่งในอุตสาหกรรม แล้วก็เทียบกับบริษัทอื่น ๆ ในดัชนี DAX ของเยอรมนีด้วย เป็นการบังคับว่าคุณต้องเก่งกว่าค่าเฉลี่ยของตลาด ไม่ใช่แค่โตไปตามกระแส
โอเค นั่นสมเหตุสมผล และอีก 2 ตัวล่ะครับ
ตัวที่ 2 คือเป้าหมายการดำเนินงานหรือ TOM ซึ่งก็คือเป้าหมายทางการเงินระยะยาวที่บริษัทตั้งไว้เอง เช่น อัตราการเติบโตหรืออัตรากำไร แต่ตัวที่ 3 เนี่ยแหละค่ะ คือหมัดเด็ดที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน นั่นคือเป้าหมาย ESG
ESG
ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลค่ะ
แปลว่าเรื่อง decarbonization หรือการลดคาร์บอนที่เราคุยกันตอนแรกสุด มันไม่ได้เป็นแค่คำพูดสวยๆ ในรายงาน แต่ถูกเอามาผูกไว้กับเงินในกระเป๋าของผู้บริหารจริง
ใช่เลยค่ะ มันคือการ put your money where your mouth is ที่แท้จริง ถ้าคุณอยากได้โบนัสก้อนโตในอีก 4 ปีข้างหน้า คุณไม่เพียงแต่ต้องทำกำไรและสร้างผลตอบแทนให้นักลงทุน แต่คุณต้องพาบริษัทไปให้ถึงเป้าหมายด้านความยั่งยืนด้วย นี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ในการบังคับให้ผู้บริหารมองไปไกลกว่าผลประกอบการรายไตรมาสและมุ่งมั่นกับวิสัยทัศน์ระยะยาวอย่างแท้จริงค่ะ
สุดยอดเลยครับ เป็นการออกแบบแรงจูงใจที่ฉลาดมาก เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นทั้งวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ การเดิมพันทางเทคโนโลยี และวิธีที่เขาจูงใจคนแล้ว มาถึงช่วงเวลาแห่งความจริงกันบ้าง ผลลัพธ์ในปี 2568 ที่ผ่านมา มันออกมาเป็นยังไงครับ สวยหรูเหมือนแผนที่วางไว้ไหม
ในรายงานยอมรับตรงๆเลยค่ะว่าเป็นปีที่ท้าทาย รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 4,662 ล้านยูโร แต่อัตรากำไรหรือที่เขาเรียกว่า segment result margin อยู่ที่ 17.5%ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ 17.5%ตัวเลขนี้ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า หรือเป้าหมายของเขาเอง มันเป็นยังไงครับ
เป็นตัวเลขที่ลดลงจากปีก่อนหน้าที่ทำได้ถึง 20.8%และยังห่างจากเป้าหมายระยะยาวที่บริษัทตั้งไว้ที่ 25%อยู่พอสมควรค่ะ
อ้าว ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ ทั้งๆที่วางกลยุทธ์มาอย่างดี ทำไมผลลัพธ์ถึงออกมาแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นเฉพาะกับ Infineon หรือว่าเป็นกันทั้งอุตสาหกรรมครับ
เป็นภาพสะท้อนของทั้งอุตสาหกรรม semiconductor ค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่ามันมีลักษณะเป็นวัฏจักรหรือ cyclical คือมีช่วงที่เฟื่องฟูสุดๆ สลับกับช่วงที่ชะลอตัวเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าตัวเลขที่ลดลงคือการตัดสินใจของบริษัทเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะคะ เพราะการเดิมพันกับอนาคตอย่าง decarbonization มันต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลในตอนนี้ การสร้างโรงงาน CYSC ที่มาเลเซียไม่ใช่เรื่องถูกๆเลย นี่คือภาพของการยอมเจ็บระยะสั้นเพื่อการเติบโตระยะยาวที่ผูกกับ2เมกะเทรนด์นี้ค่ะ
แล้วพวกเขาส่งสัญญาณอะไรออกมาบ้างครับ ผ่านการตัดสินใจอื่น ๆ อย่างเช่น เงินปันผล
ประเด็นนี้เฉียบมากค่ะ ในส่วนของเงินปันผล พวกเขาเสนอจ่ายที่ 0.35 ยูโรต่อหุ้น ซึ่งเท่ากับปีก่อนหน้าเป๊ะเลย ทั้งๆที่กำไรลดลง
อืม
นี่คือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังอย่างตลาดและนักลงทุนค่ะ
สัญญาณที่ว่านั่นคืออะไรครับ
มันคือการบอกว่า ใช่ ปีนี้อาจจะยากลำบาก แต่เรายังมั่นใจในแผนระยะยาวของเราอย่างเต็มเปี่ยม การรักษาระดับเงินปันผลไว้คือการแสดงความเชื่อมั่น และในขณะเดียวกันก็เป็นการรักษาสภาพคล่องทางการเงินเอาไว้สำหรับการลงทุนครั้งใหญ่ที่จำเป็นต้องทำต่อไป ส่วนมุมมองในอนาคตอันใกล้ เขาคาดการณ์ว่าไตรมาสแรกของปี 2569 รายได้จะอยู่ที่ราวๆ 3.6 พันล้านยูโร และทั้งปีน่าจะเติบโตขึ้นเล็กน้อย เป็นการมองภาพตามความเป็นจริง ไม่ได้วาดฝันสวยหรูจนเกินไปค่ะ
ถ้าให้สรุปภาพทั้งหมดจากการเจาะลึกเอกสารในวันนี้ เราก็ได้เห็นภาพบริษัทที่ไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่โรงงานผลิตชิ้นส่วน แต่พยายามจะเป็นผู้กำหนดอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยการลดคาร์บอน และโลกดิจิทัล โดยมีอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นสมรภูมิหลัก พวกเขากำลังทุ่มสุดตัวกับการลงทุนในเทคโนโลยีและโรงงานแห่งอนาคต และที่สำคัญคือ ผูกชะตากรรมของผู้บริหารไว้กับเป้าหมายระยะยาวเหล่านี้อย่างแยกไม่ออกเลย
ถูกต้องค่ะ และดิฉันขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดที่อาจจะพาเราไปไกลกว่าตัวเลขผลประกอบการนะคะ ในรายงานฉบับนี้มีการพูดถึง Physical AI และหุ่นยนต์ Humanoid อยู่หลายครั้ง ลองจินตนาการถึงวันที่เทคโนโลยีเหล่านี้มันกลายเป็นเรื่องปกติในโรงงานอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งในบ้านของเรา ชิปที่เคยเป็นแค่หัวใจของรถยนต์และคอมพิวเตอร์กำลังจะวิวัฒนาการไปเป็นสมองของสิ่งที่หน้าตาและทำงานคล้ายมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ คำถามที่ท้าทายกว่าเรื่องเทคโนโลยีคือคำถามเชิงจริยธรรมและสังคมที่จะตามมาจากการเปลี่ยนแปลงนี้คืออะไร นี่คือสิ่งที่น่าจับตามองไม่แพ้กันเลยค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดปุ่ม Thanks เพื่อสนับสนุนช่อง หรือคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้เลยครับ การสนับสนุนของคุณมีความหมายกับช่องมากจริง ๆ รับรองได้ว่าทุกบาทที่คุณให้จะถูกนำไปพัฒนาคลิปและข้อมูลให้ดียิ่งขึ้นครับ